สวัสดีครับ Music House ครับ ตอนนี้โจ๊กก็อยู่ที่ รถไฟฟ้าสถานีตรงสนามกีฬาแห่งชาตินะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้เป็นหอศิลป์กรุงเทพ วันนี้มีนัดกับวง HELMETHEADS ครับ พยายามทำ พยายามทำผมให้แบบว่าเหมือนกับวงเขามากที่สุด เพราะว่ามาเจอพวกเขาจะได้กลมกลืนวันนี้ นัดกับจิ้งเขาชวนผมมาดูงานศิลปะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืองานอะไรยังไงเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าเจ๋ง เดี๋ยวเข้าไปเจอเขาข้างในเลยฮะ เห็นเขาโทรมาบอกผมว่าถึงแล้ว ตามมาครับ จิ้ง
อ้าว
นัด สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย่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 
เนี่ย เจอสักทีนะ
ไม่เจอนาน โอ้ย คราวที่แล้วแย่งงานผมนะ
แล้วให้อยู่แย่งอะไรพี่
เอามาไปก่อน
คือเรียกว่ามาช่วยมาช่วยเหลือ
เอ
อ่าวันนี้เลิกงามยามดีได้เจอกัน
อ ยังไงยังไงวันนี้เฮ้ยนี่ผมทำผมเหมือนไหมเหมือนไหม
อยากจะพา เฮ้ยโอ้โหนี่เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออเดี๋ยวเข้าวงเลย
จะได้นะอ่าพยายามทำให้เหมือน
เดี๋ยวมาอยู่ในวงเลย
มีมืออะไรเหลือบ้างครับตอนนี้
<laughs> มืออะไรดีฮะ
เขย่าไข่
มือแบบมือยกของอะไรอย่างเงี้ยว่างพี่
เขย่าไข่เขย่า โอ้
ใช่
แย่เลย อ่ะยังไงยังไงวันนี้
เอาเลย วันนี้ครับเลิกงามยามดีอยากจะพามาดูงานศิลปะ
อ่า
ชื่อว่า
สยามแอปฮะ
อ่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ตามโปสเตอร์
อันนี้เลย
นี้เลย
ยังไง
สยามแอป
ช่องทางหนึ่งเพื่อการเข้าถึงศิลปะไทย
โอเค โอเค
อยู่ที่ชั้นแปดพี่
ได้ขึ้นลิฟต์ไปเลยไหมล่ะ
อ่า อ่าไปเลยไปเลยไปเลย
ตามมาฮะตามมาฮะมามา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานนี่พี่
สยามแอปฮะ
สยามแอปแอปอะไรบ้างครับ
แอปพลิเคชันครับอ่าแล้วก็
อ่าแอปอะไรฮะ
appreciate
แอป พีซี
แล้วก็ apply
เอ แปลว่าอะไรบ้างครับพี่จิ้ง
ก็แอปพลิเคชันก็คือการที่เราเนี่ย เข้าไปถึงข้อมูลความรู้
อ่าอ่า
อ่า
ส่วน appreciate เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยซาบซึ้งเกี่ยวกับศิลปะ
อ่
อ่า
ของของสยามก็คือ
า
อ่า
ก็คือประเทศของเรานั่นเอง
อ่า อ่า
อ่า
ส่วน apply เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ย ดัดแปลงนำไปใช้ ที่มันเกี่ยวกับแบบตัวเราอะไรอย่างเงี้
ดูมีความรู้รอดไป
ย
สีข้างแดงเลยนะ
<laughs>
โอ้สถานที่นี้ผมว่าผมว่าเด็ดพี่
เด็ดนะเด็ดนะ
หลายอย่างเลยพี่
ถ้าไม่เด็ดนี่ขายหน้า Music House เลยนะ
เฮ้ยไม่ขายหน้าอยู่แล้ววันนี้ผมพามานี่ผมดูสถานที่ก็เด็ด
ขายหน้าเลยนะ อ่า
รูปภาพศิลปะก็เด็ด
อ่า
คนก็เด็ดดูเลยพี่เนี่ยโอ้โหกำแพงนี่ขาว
คนก็เด็ดแล้วครับ มีอะไรเด็ดบ้างครับ พาไปดูหน่อยครับ
<laughs> งั้นไม่รอช้าไปข้างในเลยดีกว่าฮะโอเคไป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 
โอเคได้ครับ ไปเลยฮะตามมาเลยครับ แล้วปกติจิ้งกับ กับนัทหรือ HELMETHEADS
ครับ
มาพวกงานศิลปะอย่างนี้บ่อยเหรอเลยชวนเรามา
บ่อยไหมคือถ้าอย่างผมนะส่วนตัวผมผมจะเป็นศิลปะพวกแบบละครอะไรอย่างนี้
เออ อ๋อ
ผมจะชอบไปดูพวกละครเวที
อ๋อเป็นสายนั้น
อ่า
อ
มากกว่า
ใช่สายนั้นแล้วจริงอะครับ
ืม ปกติก็ชอบไปดูชอบจะชอบเสื้อผ้าครับชอบไปดูพวกเอ่อ
แฟชั่น
แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แบบชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่โอ้ยนั้นก็ยิ่งชอบเลยฮะ
นี่พี่ก็รู้เลย นี่นี่ผมเคยไป วัดร่อง
อ่าเคยไปเหมือนกัน
ใช่ไหมนี่นี่สุด
ใช่
เชียงรายเหรอเชียงราย
ยอดมากเลยนะ อันนี้เนี่ยมันคือศิลปะ
อ๋อเคยไปเคยไปเคยไป
อ่า
ของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยมัน
ของอาเฉลิมชัย
อ่าเคยไปเคยไป
ศิลปะมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เคยไปใช่ไหมพี่สวยมากเลยอะเขายังสร้างไม่เสร็จนะ
เคยไป อืม
I keep on dancing, keep on doing the jerk right now. And shake it, shake it, baby. Come on and show me how you work.
คำว่าร่วมสมัยเนี่ยมันอธิบายคำว่าสยามได้ดีเลยนะเพราะว่า
อืม
อืม
ประเทศเราเลือกเรียกเรียกประเทศตัวเองว่าสยามมานานมากแล้วไง
สยามอ่าใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่ายังยังเอาชื่อมาตั้งก็เพราะว่าเหมือนเอายุคเก่ากับยุคใหม่มาผสมผสมกัน
ครับ
แอปมันก็เหมือนยุคนี้นะที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่
แอปพลิเคชัน
อ่า
เออที่เราก็จะเรียกกันในพวกแอปมือถืออะไรเงี้ยนะ
อ่า ใช่
อืม
ใช่ไหมก็เลยเหมือนว่า
ก็ตั้งแต่สมัยอดีตถึงปัจจุบันเลยเนอะ
ร่วมสมัยกัน อืมใช่
ก็ถ้าง่ายๆก็เป็นเหมือนแบบพื้นที่ที่ให้แบบว่าประชาชนหรือว่าวัยรุ่นแบบเพื่อนๆเราเนี่ยมามาดู
อืม
อืม
งานกันซึ่งสถานที่นี้มันก็ตั้งอยู่ไม่ไกลเนาะมันก็ใกล้จากสยามมากเลยใช่มันก็แบบติดกับพื้นที่ของวัยรุ่นอยู่แล้วซึ่ง
อืม ใช่ใช่
ครับ
ใช่มัน
มาได้ง่ายมากนะครับ
คล้ายๆกับวงดนตรีวงหนึ่งที่ผมรู้จักนะฮะ
ครับ
ชื่อ HelmetHeads ครับผมร่วมสมัยเหมือนกันเอาเอาเพลงฝรั่งเก่าๆมาอ่า
วงอะไรฮะ อ๋อ <laughs>
อ่า
ทำใหม่
แค่นี้
อ๋อนี่พูดถึงพูดถึงเรื่องเพลงนี่ได้ข่าวพี่โจ๊กนี่มีซิงเกิลที่สองหรือยังฮะ
วงนี้นี่ ยังครับผมยังครับ
เออ
ยังเหรอฮะ
แต่ HelmetHeads อะมีแล้วคือมีอัลบั้มแล้วด้วยใช่ไหม
อ๋อ ใช
นี่เป็นมิ่นิ
มีเป็นมินิ
อ่า
อัลบั้ม
อัลบั้มพี่
เป็นมินิอัลบั้ม
พี่ซื้อยัง
ซื้อแล้วครับผมเปิด
เปิดมั้งไหม
เปิดข้างในอัลบั้มมาเห็นชื่อคเนศหลาเลย
คเนศนะฮะ
อ๋อครับอาจารย์คเนศ
อาจารย์บอมของแห่งกันชา
ก็ต้องขอบคุณขอบคุณอาจารย์บอมเขานะครับ
ครับผม
ที่ช่วยทั้ง produce ให้เราช่วยทั้ง
อ่า
ช่วยทั้งในการอัดให้เราเนอะ
สอนด้วย
ก็ตอนตอนนี้ส่งมาสองเพลงเลยใช่ไหมเพลงแรกเพ่ลงแรกชื่อเพลง
ใช เพลงแรก What I Like About You
What I Like About You
เพลงสองนี่เป็นเพลงช้า
ชื่อเพลงว่า
Listen People ครับ
Everybody's got to lose somebody sometimes, so take care that you don't lose your heart.
ผู้ใหญ่ยังงงว่าเฮ้ย HelmetHeads ทำไมอยู่ดีๆ เด็กรุ่นนี้เขาฟังเพลงอย่างนี้กันด้วยเหรอเออ
คือปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วพี่
จากจากที่เห็นแบบหลายๆคนพูดถึงอ่ะ
ครับ
เฮ้ย HelmetHeads เขา เล่นเพลงอย่างนี้เลยเออเด็กยุคนี้ฟังอย่างนี้ด้วยเนอะไม่น่าเชื่อเห็นคนพูดอย่างนี้เยอะไง
ก็เริ่มจากชอบฟังนะพี่
อ่าใช่
ชอบฟังก่อนชอบฟังแล้วก็ชอบเล่น
ตอนแรกเหมือนกันชอบกันทั้งวงเลยป่ะที่แบบว่ามารวมๆตัวกัน
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันครับ
มากๆเลย
อ๋อ
อืม
อ๋อก็เลยแบบว่ามา
เลยไม่ต้องไปปรับอะไรมากอะไรเงี้ยพี่
อืม คือคือฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วครับพ่อเปิดฟังให้ฟังในรถอะไรเงี้ยฮะตอนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออซึมซับ
อืม อ๋อ เออส่วนมากน่าจะเป็นอย่างนั้นเนอะ
อืม
มาประมาณนั้น
อ๋อ แล้วเรื่องทรงผมอะฮะ
<laughs> ทรงผมอะครับ
ของผมนี่ ก็คือ มันตอนนั้นมันไม่ได้ตัดผม
อ่า
มันก็เลยมันก็เลยยาวแล้ว
มันก็เลยยาว
อ๋อ
ก็ประกอบกับมันไปเข้ากับยุคสมัยที่เราเล่นพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออชื่อวงพอดีอะไรเงี้ย
เออก็เลยก็เลยตั้งชื่อเป็นชื่อวงเลย
ใช่ก็เลยแบบเออ
Helmet
ใช่
ใช่
Head
จริงๆว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันบังเอิญมากกว่า
มัน
โอเค HELMETHEADS
ครับ
วันนี้ตัวแทนวงมาสองคนฝากผลงานหน่อยแล้วกันสำหรับเพลงของของวง
ก็ฝากซิงเกิลที่สองครับ
อ่า
คราวนี้เป็นเพลงช้าครับ ชื่อว่า Listen People ครับ
อืม
ก็เป็นเพลงฟังสบายๆ อยากจะให้ลองฟังกันดู
ครับ
ครับ ส่วนช่องทางการติดต่อกับพวกเราก็แฟนเพจใน Facebook ครับ
อืม
facebook dot com slash helmetheadsband ครับ รวมไปถึงแฟนเพจของ
ไป
SPICYDISC ด้วย
ครับ
แล้วก็หรือในเว็บไซต์ของ SPICYDISC ก็ได้
แล้วก็มี Channel ใน YouTube ครับ ชื่อว่า
Channel ใน YouTube
Helmet Heads Official ครับ สามารถมา subscribe กันได้จะได้แบบมาดูข่าวสารของ HELMETHEADS กันครับ
โอเคเอางี้ไหมล่ะมี เอ็ม วี ยังเปิด
มีแล้วครับ
มีแล้ว
เปิดเลยไหมล่ะวันนี้
เปิดเลย
เฮ้ย โอ้โห
เปิดเลยนะ
เปิดเลย
เป็นบุญอย่างมากพี่
ใน Music House ก็ติดตามได้เอางี้เอางี้ส่งเข้า เอ็ม วี หน่อยส่งเข้า เอ็ม วีเดี๋ยวเปิดให้เลย
ครับ
ไปดูเลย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 
โอ้ลิ้นรัวมากเลยนะ
ง่ายไป
เอ็ม วี เป็นยังไงอ่ะ
เอ็ม วี ก็เป็น
เอ็มวีก็จะเป็น
เป็นภาคต่อจากภาคแรก
ใช่เป็นต่อเนื่อง
อ๋อเป็นต่อเป็นเด็กเล่นอีกไหมฮะ
ต่อเนื่องมาจาก
ประมาณนั้นฮะ
ครับก็จะโตขึ้นมาหน่อยพี่โจ
อ่า
อ๋อเพราะว่าภาคในเพลง What I Like About You จะเป็นเด็ก
ใช่
คือคือคือโตทั้งทั้งทั้งอายุแล้วก็ทางด้านภาพ
มัน
อ๋อแล้ว
อืม
อ่า
แล้วยังเป็นเป็นเป็นน้องๆกลุ่มเดิมป่ะไม่ใช่ฮะ
คนคนละกลุ่มครับคนละกลุ่ม
คนละกลุ่มแล้วฮะ คนละกลุ่ม
แต่ก็ยังเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เราอีก
ใช่ใช่คือเหมือนเหมือนแบบในกลุ่มเด็กเนี่ย
เออ
มันก็จะเป็นแบบเริ่มต้น แล้วก็ภาพก็จะอาจจะเป็นภาพขาวดำเหมือนในยุคสมัยนั้นที่แบบเฮ้ยมีแต่ภาพขาวดำอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า อ่า
อ่าพอโตขึ้นมาระยะเวลาเปลี่ยนไปเฮ้ยภาพก็เริ่มเป็นแบบมีพัฒนาขึ้น
อืม
เป็นยังไงต้อง
อืม
เริ่มสิทธิ์ละ
ลองไปดูครับอ่า
เริ่มสิทธิ์เริ่มสิทธิ์โอเคงั้นลองดู
เออเริ่มสิทธิ์
Listen People แล้วกันวันนี้ thank you ที่พามา
ได้ ได้คร
ครับผม
เที่ยว
ขั
บ
ครับขอบคุณครับ
อบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ